ตรงมาเลยครับ ตรงมาเลยครับ ตรงครับ ตรงตรงตรง โอเค พอครับ สวัสดีครับ เฮ้ย คุณครับ คุณครับ นี่มันทางออกครับ จอดไม่ได้ครับ รบกวนไปจอดที่ลานจอดครับ
ฉันขอไปซื้อของแป๊บนึงไม่นานไม่ถึง5 นาที
ไม่ได้ครับ1 นาทีก็ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจอดตรงนี้ ผมล็อกล้อคุณนะครับ
คุณนี่มันไร้น้ำใจจริงๆทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเลย
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้มันทางออกครับ
อะไรวะ วันอะไรของฉันเนี่ยโคตรซวยเลย ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับอู่ Tgang มีอะไรให้รับใช้ครับ
พอดีว่ารถยางแบนอยู่ที่ถนนเขาชีจันทร์นะคะ
อ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงถึงนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ฮัลโหล
เฮ้ยแกตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ถึงสักทีเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฉันจะแวะลงไปซื้อของแป๊บนึงเจอรปภ.ไร้น้ำใจ ไม่พอรถดันมาเสียข้างทางอีกโคตรซวยเลย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อกี้ขอจอดแป๊บนึงบอกจะล็อกล้อฉัน
เอาน่าเขาก็แค่ทำตามหน้าที่ของเขารถเสียเหรอโทรหาอู่ซ่อมรถหรือยัง
โทรแล้วแค่นี้ก่อนนะ
เอาคุณยางรั่วเหรอ ตรงเนี้ยคุณรอช่างเป็นชั่วโมงเลยนะ ให้ผมช่วยไหม
นี่คุณอีกแล้วเหรอว่างมากหรือไงมายุ่งอะไรด้วย
ให้ผมช่วยเปลี่ยนยางให้ไหม
แต่ฉันไม่มีเครื่องมือนะคุณจะเปลี่ยนให้ฉันยังไง
ผมมีครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้
งั้นรบกวนพวกคุณหน่อยละกันพอดีฉันก็รีบๆอ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายค่าเสียเวลาให้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
น้องเครื่องมือมาแล้วมาช่วยกัน
ครับผม
ล้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขันแน่นหรือยัง
แน่นะพี่
โหน้องไปเรียนจากที่ไหนมาเนี่ยน้องก็ทำเป็นเหมือนกันนะ
ผมจบช่างมาครับพี่ พี่ครับรถเสร็จแล้วนะครับ
อ่ะนี่ฉันให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉัน
ไม่เป็นไรครับ
รับไว้เถอะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รับไว้เถอะ
ไม่เป็นไรคุณเก็บไว้เถอะรถเนี่ยขับระวังหน่อยนะมันเป็นยางอะไหล่เดี๋ยวคุณไปหาอู่ข้างหน้าเปลี่ยนเอา ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะ
เมื่อกี้ที่ผมไม่ให้คุณจอดรถไม่ใช่เป็นเพราะผมไร้น้ำใจแต่ถ้าผมให้คุณจอดผมต้องเลือกระหว่างโดนหักเงินเดือนกับล็อกล้อของคุณ
ช่างมันเถอะเรื่องเมื่อกี้ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณนะคะพอดีฉันมีธุระด่วนฉันขอตัวก่อนขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
เออนี่พี่แต่พี่ถึงไปช่วยเขาอ่ะทั้งที่เขาพูดจาไม่ดีกับพี่ไว้นะ
ผมทำงานอาชีพนี้เจอคนเยอะไม่ใช่ว่าพวกเขาทุกคนจะเป็นคนไม่ดี ผมเข้าใจว่าต่างคนก็มีเหตุผลของตัวเองแต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ของผม ซึ่งอาจทำให้หลายคนไม่พอใจณสถานการณ์ตอนนั้นและอีกอย่างผมเห็นคนกำลังเดือดร้อนจะให้ผมทำเป็นนิ่งเฉยก็คงไม่ได้ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันก็เหมือนคุณไงทั้งที่คุณเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคุณก็ยังจะลงมาช่วย เพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับในสังคมที่กำลังวุ่นวายเราควรใช้ชีวิตอย่างใจเย็นและมีน้ำใจต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ